อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๊อปปี้แป๊บกับครัวคนรั่วมั่วไปกับป๊อปปี้แป๊บหนึ่งหมื่น subscribe
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องป๊อปปี้แป๊บแห่งครัวคนรั่วนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเปิดครัวนอกสถานที่วันนี้นะป๊อปปี้แป๊บจะมีไม่ใช่ป๊อปปี้แป๊บสิวันนี้น้องลูซี่นะครับผมจะมาแนะนำเมนูอาหารอะไรนะครับผมไปติดตามรับชมวัตถุดิบกันได้เลยไปกันลูกพี่ นี่แหละครับเป็นวัตถุดิบนะครับผมเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับผมนะหรือว่าปลายอนปลาแม่น้ำโขง จะเอามาฉู่ฉี่นะครับแล้วก็มี ผักกรูดแล้วก็อาอิโนะโมโตะทาคระแล้วก็กะทิอร่อยดีนะครับผมน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีดแล้วก็พริก ใครที่พร้อมแล้วนะครับไปติดตามวิธีทำจากน้องลูซี่กันได้เลยเมนูง่ายๆสไตล์ครัวคนรั่วป๊อปปี้แป๊บนะจ๊ะ มาครับผมสำหรับใครที่กำลังรอขั้นตอนการทำของครัวคนรั่วนะครับผมฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนมาพร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันขั้นแรกพี่จุดเตาก่อน นี่นี่ เตานะครับผมนะวางกระทะลงไป นะครับผมแล้วก็ เคาะกระทะให้ร้อนนะครับผม เคาะต่อไปนะครับผมนะ เคาะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงคิดได้ยังไง
ไปเรื่อยๆ เคาะไปเรื่อยๆนะครับผมให้กระทะมันร้อนนะครับ
ปวดหัวจังปวดหัวจัง
เราจะรู้ได้ไงว่ากระทะร้อนไม่ร้อนนะครับผมนะครัวคนรั่วมีวิธีเช็คกระทะนะครับผมนี่
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยร้อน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 อันนี้ร้อนแน่อันนี้ร้อนแน่แหมลืมแต่งตัวไปเลยเอาไหมเอาไหมปึ๊บแปลงร่างไปดูซี่ซะหน่อย แป๊บนี่เป็นไงน้องลูซี่มาแล้วค่ะสวัสดีนะครับ มามาถึงขั้นตอนการแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลุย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  กะทินะครับผมอร่อยดีใส่ลงไป อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหไฟแรงไฟแรงไฟแรงเบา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  เบาไฟหน่อย โอเค ใส่พริกแกงลงไปผัดนะครับผม แล้วแต่คนชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก จัดลงไป นี่ผัดพริกแกงให้แตกมันนะเขาเรียก ไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบทำกับข้าวกับปลา ตัวเราจะเป็นพ่อบ้านที่ดีได้เฮ้ สูตรนี้อาจจะไม่อร่อยนะครับผมนะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่พริกแกงนะครับผม อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่พริกแกงพี่อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆ อันนี้พูดจริงๆจากใจจริงเลย ผัดนวดพริกแกงให้หอมนะครับ หอมไหมยัง อืมได้กินแล้วได้กินแล้ว สุดสาดสุดสาด เร่งไฟนิดนึงเร่งไฟนิดนึง เออให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่ เผ็ดมากสงสัยจะไม่ไหวผมอะช่วงนี้กินเผ็ดไม่ได้กรดย้อนไหลนะครับผมเพราะช่วงนี้เป็นกรดย้อนไหลแฮ่ไม่ใช่กรดไหลย้อนอะถูกแล้วตามนั้นแหละ อ่าเดี๋ยวเอากะทินวดลงไปสักนิดหนึ่งนะผัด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  นะครับผมผัดแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า นี่ ประมาณนี้นะครับเป็นไง อาหารหลักสิบแต่วิวโอ้โหด้านหลังพี่พี่ วิวนี่สุดยอดเลย วิวนี่โอ้โห หลักร้อยร้อยร้อยล้านเลยแหมว่าแล้วก็กินน้ำสักบล็อกหนึ่ง เออ นี่ เดี๋ยวต้องรอน้ำลงน้ำเดือดนะครับผม สูตรของครัวคนรั่วนะครับเดี๋ยวมันก็ไปสุกอยู่ในนี่เองใส่ปลาลงไปเลย นี่นี่นี่ปลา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 เนื้ออ่อนหรือว่าปลายอนนี่ทีเด็ดพี่เอ้ยโคตรอร่อยปลาเนี้ย อืมแบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ นี่ ง่ายๆสูตรง่ายๆแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยหมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้นะ เสียบกระทะห้างใช่ไหมนี่ หัวคนรั่วโยนทิ้งแม่งเลยไม่อย่าไปสนใจอย่าไปซีเรียส อย่าไปจมอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์อะไร มาเสร็จแล้วนะครับผมนะเติมวัตถุดิบลงไปผงชูรส ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยบ้านผมไม่ใส่แต่มาข้าวแต่ในขั้วในมะขามสองอย่างนี่พี่นะหรือว่าเขาเรียกว่าโซเดียมโซเดียมแน่เขาเรียกทีเด็ด ผมไม่กินเผ็ดมากไม่ได้นะครับผมนะเลยไม่ต้องไม่ค่อยเอาเผ็ดมากเท่าไหร่ เอาพอได้เชิบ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 นะกรุบกริบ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 แหม เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับผมนะเฝ้าปลาผมด้วย นี่มาดูก่อนดูให้ดูใกล้ๆหน่อยให้ดูหน้าตาใกล้ๆสักนิดหนึ่ง พอดีไม่เน้นเผ็ดนะครับผม ไม่เน้นเผ็ดเท่าไหร่ ผมเป็นคนเสียดายกะทินะครับผมนะผมก็เลยใส่กะทิ ไปหมดกล่องเลยไม่รู้ตอนนี้มันเป็นฉู่ฉี่หรือว่ามันกลายเป็นอะไร <laughs> เย็นๆนะครับผม รสชาติแล้วก็ใส่ตามที่เราต้องการ ได้ที่แล้วจ้าพอน้ำเดือดแล้วก็จะปรุงไว้ก่อน เดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆ ให้มันแห้งๆงวดๆอย่างนี้สักนิดนึงมา เราจะมาเติมไปเลยอย่าไปเติมมากนะครับอย่าไปเติมเติมเผื่อไว้น้ำมันแห้งด้วย ประมาณนี้มาชอบโอ้ยไม่ได้ชิมพริกแกงพลาดไปเลย ไม่รู้ว่าพริกแกงเค็มหรือเปล่านะฮะ ปลาจะเละ โอ้โหพลาดเลย พริกแกงนี่เค็ม อืมได้ได้ได้ เนี่ยพอได้พอได้ มันฉู่ฉี่หรือว่ามันแกงวะเนี่ย ไม่ต้องห่วงสไตล์ครัวคนรั่วน้ำตาลปี๊บนะครับผม ใส่ลงไป อืมหมดก้อนนี่แหละ เอาเปาหวานให้มันรู้กันไปเลย น้ำตาลก็ก้อนใหญ่ซะเหลือเกิน ไม่ละลายไม่ละลายแหม เอามาเถอะไป เอาละเอาไป รอน้ำตาลมันละลายก่อนนะครับ เละหมดแล้วมั้งปลาแม่วันนี้ครัวคนรั่วมั่วไปด้วยกันนะครับผมวันนี้ ยังเจียวยังเจียว เด็ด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  เด็ดเลย ไม่ยากไม่ยากนะฉู่ฉี่แค่นี้แหละ ฉู่ฉี่คนรั่วก็ประมาณนี้แหละไม่ยากไม่ได้ยากเลย นะแค่ซื้อกะทิมาน้ำตาลปี๊บ ใครที่ชอบเปรี้ยวก็ใครที่ชอบเค็มชอบรสไหนก็ตามใจนะครับผมนะชอบวิ่งชอบซิ่ง หรือชอบหวานนะครับผมนะรสชาติทำตามใจได้เลยนะครับผม โอเคตักน้ำตาลออก นะผมจะเอาประมาณนี้แหละ ส่วนใบมะกรูดนะครับ ท่านใดที่ชอบแบบซอยยิกยิกยิกก็ซอยใส่ไปแต่ผมเนี่ยครัวคนรั่วง่ายๆใส่ไปเลย ความอร่อยเต็มหกสกปรก ให้เต็มสิบ นี่ฉู่ฉี่ครัวคนรั่ว ง่ายๆรสชาติฉู่ฉี่จะมีอะไรมาก คนชอบเค็มชอบหวานก็แค่นั้นนะครับผมนะปรุงกันไป แล้วแต่คนชอบนะครับผมมันก็มีอยู่แค่นี้อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่พริกแกงนะครับผมนะ นี่ใส่ลงไปโลใส่ลงไปโลด ใส่ลงไปใส่ลงไป อือหือ นี่ นี่เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค นะประมาณนี้ประมาณนี้นะ มาครับมาครับผมพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ลงจานลงจานว้ายปลาปลาจะเละไหมโอ้โหกับหัวกับหางนิดโอ้โหปลา ไม่เป็นไรกินเองแล้วกัน <laughs> ปึ๊บประมาณนี้นี่ ฉู่ฉี่คนรั่ว หนึ่งสองสามสี่แม่ครบพอดีนะครับผมนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวถ่าย insert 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 นี่กับบรรยากาศว้ายไหลคว่ำแม่งเอ้ยเกือบไม่ได้แดกแล้วกูโอ้ย ไปไปนะครับผมนะหน้าตาก็เสร็จว้ายหมุน นะครับ นี่เสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมนะฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนแห่งครัวคนรั่วมั่วไปกับป๊อปปี้แป๊บครับผมนะสูตรง่ายๆลองไปทำตามกินนะครับผมถ่าย insert ก่อน แม่เกือบจะไม่ได้แดกแล้วพี่ขอตัวไปกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้กินซะก่อนเดี๋ยวจะหล่นเหี้ยหายไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครัวคนรั่วมั่วไปกับป๊อปปี้แป๊บด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวไปกินฉู่ฉี่ก่อนพี่ๆโอ้ย น่ากินซะเหลือเกิน